สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็เตรียมตัวนะครับ จะไป ฉีดวัคซีนนะครับผม วันไหนถ้าไปฉีดวัคซีน ป้องกัน โรคโควิดนะครับ เราจะเดินไปหัวหน้าไปหาหัวหน้านะครับวันนี้ เดี๋ยวมีเหตุการณ์อะไรยังไงผมก็ จะอธิบายให้ฟังนะครับว่าที่เราฉีดแล้วจะเป็นอาการแบบไหนนะครับ ไปเดี๋ยวผมจะไปก่อนแล้ว
ถ้าข่อยมาเห็นนี่หมู่นี่
ครับวันนี้ก็
เขาใส่ข่อยมาเฮ็ด
วันนี้ก็เตรียมตัวนะครับคนหนึ่งไป ไปส่งเงิน
มานี่มันมาเคลียร์
อันนี้ก็จะไปฉีดยานะครับวัคซีนกันนะครับวันนี้ขึ้นรถเรียบร้อยนะครับรอหัวหน้าอยู่หัวหน้ากำลังไปเอาเอกสารนะครับผม
ยิงกัน
สวัสดีครับนี่คุณล้านคุณล้าน คุณล้านจะไปส่งเงินรอบรอบนั้นไปส่งเงินไม่ได้ส่งครับสองสองคนนุ่นสามคนนี่แหละไปส่งเงินไม่ได้ส่งรอบนั้น
สวัสดีครับผมสวัสดี
อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่ ฉีดยาครับผม พี่น้องครับตอนนี้ก็ได้มาถึงนะครับไม่ใช่มาถึงวันฉีดยาเลยมาแวะ มาแวะทา ลูกพี่เขาฉีดยาเออทาลูกพี่เขามาส่งเงินกันก่อน พาลูกพี่มาส่งเงิน ลูกพี่มาส่งเงินครับผม ธนาคารหน่อยมาธนาคารหน่อย แล้วก็จะแวะไปก็สุดท้ายก็จะแวะไปเอ ฉีดยานะครับ สุดท้ายก็ ไปทำงานนะครับผม ตอนนี้รอ ไปส่งเงินนะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปถึงโรงพยาบาลเดี๋ยวจะ ถ่ายอีกรอบนึงนะครับผม ที่จะไปฉีดยาแล้วพี่น้อง
โอ้เขาถ่ายทอดสดอยู่เลยนะ
อืม ได้เดินกันนี่ครับ พี่ มาฉีดก็ห่าง <laughs> ครับผมเดี๋ยวนี้ก็ได้กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ฉีดเรียบร้อย แต่อาการยังไม่ออก ร้อยครับผมเรียบร้อยถึงห้องแล้วครับ คนไทย อ่าตอนนี้ผมก็จะมาพูดนะอาการนะครับ หลังไปฉีดมาประมาณ กี่ชั่วโมงแล้วสามชั่วโมงแล้วนะครับ สามชั่วโมงนะครับตอนนี้มีอาการ ปวดแขนนะครับปวดแขนเป็นเรื่องธรรมดานะครับในการฉีดยามันก็ปวดแขนเป็นธรรมดานะครับผม ก็ถือว่า ผ่านไปด้วยดีนะคอยดูอาการอีกพรุ่งนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงนะ พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง วันนี้ก็ยังไม่รู้แน่ชัดต้องให้มันผ่านจากวันสองวันก่อน จะมีอาการ ผลกระทบแบบไหนบ้างนะครับแต่ตอนนี้ไม่มีนะครับก็คือว่ายังโอเคนะครับผม แค่ปวดนะครับการปวด ของการฉีดยามันเป็นเรื่องปกตินะครับปวดแขนปวดอะไรเป็นเรื่องปกตินะครับฉีดยา ฉีดยาแล้วก็ปวดปวดแขนอยู่แล้วนะครับ ฉีดวัคซีนเพราะมันเป็นวัคซีนนะครับยังไงก็ปวดอยู่แล้วก็แขนนี่ ฉีดครั้งไหนก็ปวดครั้งนั่นแหละครับ <laughs> อ่ะถือว่ายาตัวนี้ ก็ โอเคละสามชั่วโมงยังไม่มีอาการอะไรคอยคอยดูอีกนะครับว่าจะมีอาการอะไรอีกไหมครับอ่ะเดี๋ยวผมอัปเดต ไปอีกรอบนึงเด้อครับเด้ออ่ะวันนี้ก็ขอฝาก ช่องไว้ด้วยนะครับช่องบักสันบ้านนานะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมช่องบักสันบ้านนานะครับพี่น้องเด้อขอบคุณครับ